กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะท่านผู้ชมก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 กันยายน พศ 2564 นะคะเมื่อนี้ FC จากทางกรุงเทพนะคะ โทรมาหาเจ๊ตังนะคะ บอกว่ามีตัวเลขโชคลาภมาฝากนะคะ ก็จะเป็นตัวเลขโชคลาภครั้งแรกของ FC กรุงเทพนะคะท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่าเลขออกปุ๊บเพิ่นเฮ็ดสูตรได้ปั๊บเลยนะคะวันนี้เจ๊ตังก็เลยถามความแม่นยำของตัวเลขกับเพิ่นว่าตัวเลขของเพิ่นแม่นยำส่ำใดนะคะเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้เลขวิ่ง เลขวิ่งนี่คือมันเข้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าให้4กับ5นะคะ เลขกับเขานะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็มีมาให้นะคะ เลขวิ่งเทิงบนและล่างนะคะสำหรับเลข2ตัว3ตัวก็บ่หลายนะคะท่านผู้ชมก็เลยอยากนำตัวเลขนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วก็ฟังเสียงจาก FC กรุงเทพนะคะ ว่าตัวเลขที่ให้มา ตัวเลขที่ให้มาในงวดนี้นะคะ ก็คืองวดวันที่ 16 กันยายน พศ 2564 จะมีโชคลาภบ่นะคะท่านผู้ชมกะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับท่านใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะกะขอให้ท่านผู้ชมชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวจังใดกลับไปติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนำกันนะคะว่า FC กรุงเทพเพิ่นมีตัวเด็ดตัวดีตัวดังจังใดมาบอกมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนำกันเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ไอ เฉพาะบนนะครับ เฉพาะบนคือตัววิ่งก่อนนะครับ
เดี๋ยว ค่ะ
คือตัววิ่ง2 กับ 5ครับ
เดี๋ยวเจ๊ตังขออนุญาตถามก่อนค่ะ อันนี้ก็คือเป็น FC ใช่ไหมคะ
ครับครับครับ
FC มาจากไหนเนาะ
กรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพ
ครับ ผมมาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
แต่ผมไม่ใช่คนกรุงเทพแต่ผมเป็นคนชัยภูมิแต่ผมมาอยู่กรุงเทพ
ค่ะ
30 กว่าปีแล้วครับ
ค่ะ FC กรุงเทพเนาะ
ตัววิ่งนะครับ ตัววิ่งนะครับ คือวิ่งบนนี่ไม่ลงล่างเลยนะครับ ของผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ
เดี๋ยวนะคะ เอาวิ่งบนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
มี2 กับ 5ครับ เด่น 2รอง 5ครับ บนไม่
ค่ะ เด่นสอง
รอง 5
ค่ะ
มาเผลอมา2ตัวนะครับผมจะบอกก่อน
ค่ะ
แล้วก็จัด3ตัวนะครับ3ตัวก็มี2 5 7
อันนี้จับสามตัวเลยใช่ไหมคะ
ครับครับจัด3ตัวเลย
เดี๋ยวสามตัว สามตัวบน
2ครับ3ตัวบน
257นะคะ
ครับ253ครับ ตัวที่2 253ครับ
ค่ะ
ตัวที่3 254ครับ
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่5กลับกันครับ กลับกันกับตัวแรกครับ572ครับ
5 7
72
2ค่ะ
ครับ มีแค่นี้แหละครับ3ตัวบนครับ
ค่ะ ไม่
ทีนี้2ตัวล่างก็ตัดเอาอยู่ในนี้แหละครับ
เดี๋ยวนะคะ
72
สามตัวบนเนี่ยสามตัวบนนี้ไม่ทราบว่าเน้นตัวไหนคะ
ครับ เป็น572ครับ257 ครับ
572
ครับ
เน้น2
257
เน้น257
ครับ572ครับชุดนี้แหละครับ ตัวเด่นผม
572กับ 257ใช่ไหม
ครับครับ
อันนี้เป็นตัวเน้น
อันนั้นตัวกัน ครับ
ค่ะ
แล้ว2ตัวก็มี7252ครับ
สองตัวบน
ครับ2ตัวบนมี7252ครับ แล้วก็4235ครับ
ค่ะ
แล้วจบแล้วนะครับทีนี้ลงล่างครับ คือว่าไม่ต้องซื้อบนไม่ต้องสลับกันนะครับบนคือบนล่างคือล่างครับ
สองตัวบน72 52 42และ35นะคะ
ครับ และข้างล่างครับ
ทีนี้ลงล่าง
ครับที่นี่ลงล่างครับ
ค่ะ
ตัวเด่นคือ56ครับ6556
เด่น
เด่นคือ5ครับ
เด่น5
เด่นครับเด่นล่างคือ5ครับ
ค่ะ
จัดคู่ครับ56ครับ
จับคู่
56
จับคู่คือ56
ครับแล้วก็53ครับ
53
แล้วก็54ครับ
54
แล้วก็59ครับ
59
ครับมีแค่นี้ครับล่างครับ มี4หางครับ
ค่ะ
ให้ลองดูมันทดลองดูแต่ว่าผมอยู่แถวนี้คือผมอยู่กรุงเทพเนี่ยก็มี ไอ้คนที่สนิทกันนะบางทีเขาก็มาขอเลขวิ่งบ้างบางทีเขาก็ขอเลขล่างบ้างอะไรบ้างต่ออะไรบ้างแต่เขาไม่ชอบเล่น3ตัวเขาชอบเล่น2ตัวเขาชอบเล่นเลขวิ่งครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมเลยอยากให้ทางเจ๊ตัง
อ๋อ
ให้เป็นแนวทางให้บอก FC ลองไป
ค่ะ
ทดลองดูนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นยังไงถ้ามันเข้าทางก็ติดตามอันนี้ช่วงนี้ไม่เคยมีพลาดแล้วนะครับ ช่วง3 4 5 งวดนี่ไม่เคยมีพลาดเลยเลข2 กับ 5นี่นะ
เลขไม่พลาดเลยเหรอ
ไม่พลาดเลยครับ
อ๋อ
เลขวิ่งครับข้างบน
บนนี่ไม่เคยพลาดเลย
เลข ครับไม่เคยพลาดเลยครับแต่5-6 งวดมานี้ครับ
ส่วนมากจะเข้าหลักไหนคะ
2 กับ 5 นี่นะ มันคือว่ามันจับไม่ได้แต่งวดที่แล้วมามันมี4 กับ 5ไงครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเล่น457ครับ
ค่ะ โอ้
แต่งวดก่อนมันมี0 กับ 7ครับกับ 5ครับผมเลยไอ้5057ครับ
งวดที่แล้วนี่ก็คือถูก
ครับถูกโต๊ดครับ
โต๊ด
ไม่ได้ถูกตรงครับครับ
พอซื้อ457เหรอคะ
ผมซื้อ457ครับ
อ๋อก็เลยได้โต๊ดเนาะ
ครับแต่โต๊ด
ค่ะ
แต่ตัววิ่งมันงวดก่อนๆนะมันก็เข้ามาตลอดนะ750นี่มันก็เข้า7แล้วก็
750เข้า7เข้าตรงๆหรือว่าเข้าโต๊ดหรือว่ายังไงคะ
มันเข้าโต๊ดครับส่วนมากจะเป็นโต๊ดนานๆจะมีตรงที่หนึ่งครับ
อ๋อ3ตัวนี่เข้าแต่ว่าโต๊ดบ่อยกว่าตรง
ครับ
ค่ะ
แต่งวดที่แล้วมามันมี4 กับ 5ครับเพราะว่าอันนี้มันเล่นเลขวิ่งได้เลยนะครับ
โอ้เลขวิ่งก็เข้าทั้ง4ทั้ง5นะสิ
ครับเข้าทั้ง4 5 อย่างงวดนี้2
ค่ะ
กับ 5นี่ครับ
ค่ะ แสดงว่า 3ตัวบนนี่มีลุ้นนะนี่ถ้าพูดอย่างนั้นน่ะ
เป็นเลข ครับถ้าอยากให้ดีนะ
ค่ะ
มีเท่าไหร่เทไปเลย2ครับงวดนี้ข้างบนครับ
มีเท่าไหร่เทไปเลย2
2ครับครับ
ใช่ไหมบางที่ก็บอกว่า2 ไม่มานะ
ครับ นะ
มีบางที่ก็บอกว่า2ไม่มานะ จำไม่ได้ว่าที่ไหน
เอา ดูก่อนครับดูก่อน
เนาะ
ครับดูก่อนเชื่อไม่ได้หรอกไอ้คนบางทีเรียกดับตัวนั้นดับตัวนี้อันนั้นไม่มาอันนี้ไม่มาผมไม่เชื่อหรอก บางทีของผมอยู่ดีๆผม ไปฟังเขานิดเดียวแล้วเลขผมเพี้ยนไปหมดครับบางทีก็เลยไม่ได้อะไรเงี้ย
ไปฟังเขาแล้วมันเลขเราก็เขวไปกับเขาเลย
นั่นแหละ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 เป็นทำนองนั่นแหละ
<laughs> เลขเราเข้าเราก็ไปเอากับไม่เอา
มาตลอดนะครับ
ค่ะ ทำมาตลอด
คือผมมาอยู่ ครับ
ค่ะ เลขล่างค่ะเดี๋ยวถามเลขล่างก่อนเน้นคู่ไหนคะ
ทำมาตลอด กินคู่5 6ครับ
เน้น56
ตัวเดียวครับ
2ตัวบนเน้นตัวไหนคะ
2ตัวบนก็52ครับ
52ค่ะ
เลขก็
ก็ ขอบคุณมากค่ะ
ครับมีแค่นี้ละยังไงก็ ทดสอบดูก่อนนะมาคิดคำนวณบวกลบคูณหาร ว่าประมาณสัก
เป็นสูตรของเราเองใช่ไหมคะ
ครับสูตรของเราเองทำประมาณสัก ให้เรียบร้อยก่อนคือให้แล้วแล้วเลยไม่คำว่า เพิ่มเติม
ค่ะ
เลขผมนะไม่มีคำว่าตัวนั้นนะเพิ่มตัวนี้นะตัวนี้เพิ่มตัวนี้นะไม่มี คือให้แล้วแล้วเลยแล้วเลย
อ๋อ ไม่มีการลดไม่มีการเพิ่ม แสดงว่าสรุปก็คือสรุป ครั้งเดียวจบ
สรุปคือสรุปเพราะว่าวันที่10เนี่ยผมสรุปทุกงวดเลย
ค่ะ
ผมจะเสร็จก่อนครับเพราะว่าการเอายพวกเนี้ยเลขล่างเลขท้ายเลขอะไรมาบวกแบบสมัยเก่าคือแบบไม่คำนวณเอาตัวนั้นตัวนี้มา
ค่ะ
ถ้าบางทีมันเข้างวดไหนนะบางทีเลขวิ่งเข้างวดไหนนะ ผมลองไปทำดูเลขตัวหนึ่งมันจะได้2ตัว
ค่ะ
แล้วเราก็หาหลักร้อยมาใส่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินนำนะคะท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ใครยังบ่กดติดตามกดติดตามให้นำเด้อค่ะ เดี๋ยวจังใดนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจังใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ